สวัสดีค่ะท่านผู้ชมมื้อนี้เพชรพารวยจะมาอ่าตามตัวเลขลุงป๋องนะคะเนาะมาอยู่กะลั่นเนาะค่ะเนาะที่ปั๊มน้ำมันปตทกะลั่นของลุงป๋องเนาะค่ะเนาะลุงป๋องขายลอตเตอรี่เนาะค่ะเนาะคันเพิ่นเลขอาจารย์แม่ของลุงป๋องจะเข้าทุกงวดเนาะค่ะเนาะมื้อนี้เพชรพารวยกับสิพา เอฟ ซี มาตามเลขของอาลุงป๋องเลขอาจารย์แม่เนาะค่ะเนาะอยู่ที่ปั๊มน้ำมันปตทกะลั่นเด้อค่ะ ขายลอตเตอรี่เด้อค่ะ ของลุงป๋องเด้อค่ะ ผู้ใดผ่านไปผ่านมานี่ก็มา เอ่ออุดหนุนลุงป๋องได้เด้อค่ะ ขายลอตเตอรี่อยู่ปั๊มน้ำมันปตทกะลันเด้อค่ะ จังหวัดสุรินทร์เด้อค่ะ นี่ค่ะ อยู่ปตทเนาะค่ะเนาะไปตามกันเลยเนาะค่ะเนาะว่าเพิ่นสิปล่อยเลขตัวใดของอาจารย์แม่เนาะค่ะเนาะไปเลยค่ะ
หลายรอบนะคะเนาะ
ค่ะ
หลายรอบเลย อืมอืม
นะครับ ครับ
นะตั้งแต่คลิปกันบ่
ครับนะ
คลิปกันมึงบ่
อ่ะเอาลงกล่องเอาปะ
เจ้าโซดบ่
รถอยู่ครับครับอันเดียว
อ่าอ่าอ่าเดี๋ยวปรับปรับมุมปรับอะไรกันเนาะ
กล่องได้ดูนิดหนึ่ง
คอมเมนต์
ปรับกล้องก่อนนะฮะเดี๋ยวกล้อง
ขาไม่บอกสูงโหดอ่ะได้เงือกหนาขึ้นบนบน
นี่มาทางนี้นี่
โอเค
มาทางนี้มาทางนี้
ตั้งไปแล้ว
มาทางนี้ก็บอกว่าให้มาทางนี้จับมาเพชร
ไม่เลยอ่ะหลายมุมอยู่
อ่า
เอาเลยครับ อืมเสร็จแล้วก็อาจารย์แม่อยู่เนาะ
เอา ครับ
แต่ตัวคอมเมนต์เราก็ถูกแค่ตัวเดียว
สี่สี่หนึ่งกลับได้
แต่ปกติมันไม่ถูกนะตามหลัก
อ๋อ
เพราะมันไม่ใช่หนึ่งสี่มันเป็นสี่หนึ่งเนาะ
ครับ
แต่เราก็บอกว่าโซนล่างอยู่เรื่องนี้ถ้าจะไปพูดให้มันถูกก็ถูกเนาะ
ค่ะ
ศูนย์หกก็เป็นเก้าศูนย์ก็ได้ถ้ากลับหัวกลับหางแต่ว่าเราก็ให้ไม่ถูกเท่าไหร่ว่าอาจารย์แม่เข้าหมดก็คือเก้าศูนย์กับนี่ละนะครับก็ประมาณนี้เนาะ
ครับ
ทีนี้ว่างวดนี้ก็ถามว่าใครมาแล้วแล้วปกฉลากไหมหรือ
แปรปก
ปกฉลาก
ศูนย์สามเก้าสามแปดแปด
อืม
แปดหก
นี่นะปกฉลาก
ค่ะปกฉลาก
ประมาณเลขตอง
ปกสลาก
ถามว่า
ว่าวันนี้
งวดนี้ยากถือว่ายากเพราะหนึ่งให้ตัวเลขมาแล้ว
ครับ
จังหวัดนครราชสีมา ประตูชุมพลห้าร้อยห้าสิบห้าปี
อืมห้าร้อยห้า
เริ่มจากพุทธศักราชสองพันสิบเอ็ดถึงสองพันห้าร้อยหกสิบหกวันที่เท่าไหร่ไม่รู้นะแต่ว่ารู้แค่นี้
อืม
ก็ห้าร้อยห้าสิบห้าปีเขาให้ตัวเลขมาห้าตัวแล้วถ้าบังคับคือเราต้องเขียนทั้งห้าตัวเลยก็จะมีเลขสองเลขศูนย์เลขหนึ่งเลขห้าเลขหกเนี่ยมีมาแล้วห้าตัวเราก็หาใส่ตัวหนึ่งก็วัดกันว่าเอาตัวไหนใส่แค่นั้นล่ะ
ครับ อืม
ไฮไลท์มันจะอยู่ตัวสุดท้ายไม่รู้เราจะวางถูกหรือวางผิดไม่รู้ก็เขาให้มาหมดแล้ว
ครับ
อยู่ประมาณนี้เนาะ
ลุงปองมาทางนี้
ครับ
อันนี้ก็ตัวอย่าง เลขตัวอย่าง เลขตัวอย่างนะตอนนี้
<chuckles>
ค่ะค่ะ
เลข
ตัวอย่างครับ
ออกมาแบบปริศนา
ตัวอย่างนะ
ตัวอย่างกับปริศนา
ปริศนานะว่าจะมาคู่คู่วะ
เลขตัวอย่างนะ
ครับเอฟซีดูดีนะ
เบื้องต้นผมก็เดาว่าเลขเบิ้ลน่ะ
ครับ
แต่ผมยังเขียนไม่ได้เท่าไหร่แต่ว่า
อืม
จะให้โซนเลขล่างไปก่อนเพราะเลขบนผมก็ยังไม่รู้อะไรผมว่าเบิ้ลนั่นแหละเบิ้ล
ครับ
นี่ผมแปลมันแล้วล่ะ
อ๋อนี่มาแล้ว
นี่นี่นี่แปลแล้ว เขาให้มาแล้ว
ครับ
แทบจะไม่ต้องแปลอะไรเขาให้มาแล้วหนึ่งก็มีสองก็มีศูนย์ก็มี หกก็มีห้าก็มีเราเสริมแค่ตัวเดียวคือ เลขแปดใครจะเอาสี่ก็ได้แปดก็ได้แต่ผมเลือกเลขแปดรู้สึกว่าเลขแปดจะนำโชคหรือเปล่า
ครับ
เพราะเราคิดว่าคำว่าประตูอะ ประตูชุมพลก็ประตูก็ต้องแปด
อืม
แล้วห้าร้อยห้าสิบห้าปีก็ต้องเป็นเลขปีก็ต้องเป็นแปด
ครับ
แล้วมันมีปริศนาอยู่ในตัวของ ของปกอยู่ นี่ผมก็เลยต้องแปลไปอย่างเงี้ยตามเขาอะ
อืม
ขอให้มาห้าตัวแล้วหาใส่แค่ตัวเดียวเราเลือกเลขนำโชคเป็นเลขแปดจะเข้าไปเนาะ ก็นี่แหละโซนนี้แหละจะไล่อันนี้เขาก็ห้าร้อยห้าสิบห้าปี สองพันสิบเอ็ดจุดจุดจุดอันนี้ก็เป็นเบิ้ลแล้ว
อืม
แล้วก็ จนถึงพศปัจจุบันสองห้าหกหก ปริศนาก็มีอยู่ว่าปีหน้าพศอะไร นะอยู่ประมาณนี้ละ
ครับ
หกหกหกเจ็ด
หกเจ็ด
ปีหน้าพศอะไร
หกเจ็ด
หกเจ็ด
เออ
เจ็ดอ๋อ
หก
เกินแต้ม
เป็น
เจ็ด
อาจจะ
หกหนึ่งก็ได้หกเจ็ดก็ได้
เกินแต้มก็อาจจะมานี่นี่ปริศนารูปผมตีแบบนี้นะแต่ผมยังไม่ได้เขียนหรอก
ครับ
เขียนแต่เลขล่าง
ครับ
มันแต่แล้วเลขล่างเราก็โอเคนะสี่หนึ่งแต่ว่ามันไม่ถูกเต็มที่
จ้ะ
ค่ะ
ค่ะ
มันเป็นแค่เลขกลับ
ค่ะ
เราเขียนสี่หนึ่งมันไปออกหนึ่งสี่
หนึ่งสี่ครับ
แล้วก็ปิดประตูรับเลยถือว่าผิดพลาดใครซื้อลอตเตอรี่ก็เป็นบุญไปอันนี้ผมจะให้แค่นี้ปกติมันมีสามตัว
มันกลับ เออ อืม
นี่ผมมองไปดูแล้วมันมีทางแยกอยู่มันก็อยู่อยู่ตัวนี้ นี่แค่สองตัวแต่พอดีผมเผลอไปเขียนเลขอะไรไม่รู้อีกตัวหนึ่ง
เออ
นี่เผลอมือนะเลขเผลอมือ
เลขเลขเผลอมือศูนย์สาม
ไม่ได้ตั้งใจแต่เรามองมองไปมันก็
เลขเบอร์มือศูนย์สาม
ครับอืม
เผลอเขียนไปตามจริงมันมีตัวโซนก็มีแค่นี้
ครับ
ตัวหลักเขาแต่ว่า ทางแยกเขาจะมีตัวนี้ ถ้าออกตามนี้ก็ถือว่าง่ายเพราะว่าเบิ้ล นะก็ถือว่าเบิ้ลนะเพราะว่า มุมมองผมมันจะเป็นเหมือนเลขล่างผมก็จะมองอย่างนี้แหละผมจะเขียนเลย
ครับ
เห็นปั๊บผมจะเขียนเลยก็เหมือนกันเนี่ยมุมมองเดียวกันแล้วก็ โซนแรกคือประมาณนี้นะ ตัวตรงเขาแต่ตัวหลบเขาก็จะมีแค่นี้
ครับ อืม
อันนี้เลขเผลอ <laughs> เลขเผลอเขียนไม่รู้
เลขเผลอศูนย์สาม
ถ้าเกิดออกมาตัวนี้ก็เฮกันนะ
ครับ
คือมันเราเผลอเขียนเฉยๆไม่ได้เก่งไม่ได้อะไรมองเห็นก็เขียนอย่างนี้
อืม
ก็น่าจะประมาณนี้เนาะ
ครับ
ให้ดูอีกรอบเอา เอาละอันนี้ละประมาณนี้ละ
เบิ้ลเบิ้ลเบิ้ลก็มีห้า
เบิ้ล
แคปหน้าจอเอฟ
ถามว่า
ซีนะครับแคปไว้เลยครับ
มุมมองผมว่า เขาจะให้เบิ้ลหรือเปล่ามีสิทธิ์
ครับ
นี่ก็มีห้าห้า ห้าห้าหนึ่งหนึ่งหกหกมาแล้ว
ครับ
แล้วเราว่าเราต้องไปเดาว่าจะเป็นเบิ้ลแล้วผมให้แปดแปดด้วยก็สี่ตัวแล้วขาดอีกหกตัว
อืม ครับ
แต่ถ้าออกเบิ้ลก็ถือว่าง่ายนะล่ะผมว่า
อืม
ถ้าไม่เบิ้ลก็หาบหวยวันนี้ผมบอกเลย
ครับ
ถ้าถ้าถ้าเบิ้ลจะง่ายแต่ถ้าหาบเราจะยากหน่อยเราต้องหาใส่อีกตัวหนึ่งเนาะ
อืม ครับ
แต่ผมเดาว่าหวยงวดนี้ไม่เบิ้ลก็หาบ
อืม
หามเนาะบางคนก็เรียกหาม
หาม อาทิเช่นอย่างห้าสี่ห้าอย่างเงี้ย
อาจจะ เออแบบอาจจะไม่ออกสามแปดแปดอาจจะออกแปดสามแปดแบบนี้
ครับ
นะเป็นหาม
หาม
นี่ผมว่ามีเปอร์เซ็นต์สูงมาก
ครับ
ดูตามรูปแล้วก็พอเราสังเกตดูเราดูตามปกก็จะมีนี่บอกว่านี่อันนี้ก็ประตูเนาะก็จะมีตัวเป็นเหมือนป้อมอะไรที่สมัยก่อนจะเป็นที่พวกคุณทัพในศึกเขาจะมายืนดูถ้าศึกทีนี้ทีนี้ก็จะมีใบเสมาอยู่สองข้าง
อืม ครับ อืม
นี่ปริศนามันเขาอาจจะไม่ไม่บอกว่าเบิ้ลหรือก็จะน่าจะเป็นเลขหามผมเลยยังเขียนไม่ได้เลขบน
ครับ
ปล่อยเฉพาะอันนี้ก็พูดครั้งเดียวเหมือนงวดที่แล้วจะไม่พูดอีกเขียนแล้วคือเขียนเลยเนาะ
แคปหน้าจอไว้เลยนะ
ค่ะ
เอฟ ซี ครับ
เนาะครั้งที่แล้วเราก็เขียนเราจะไม่กล่าวถึงเท่าไหร่
ครับ
ปล่อยให้ออก
เออ
น่าจะเป็นเหมือนกัน
ครับ
วันนี้ก็น่าจะเป็นเหมือนกัน
หลักห้าหลักแปด ลุงป๋องนี่เน้นหลักห้านะ ดูดู
ก็ไม่รู้นะเราดูไปตามแนวทางของเราเราจะมองคือมันเป็นเขาเรียกว่า
ครับ
เน้นที่อาจารย์แม่
หนึ่ง รูปนี่ก็เหมือนกับฝัน
อืม
ตำแหน่งเลขทางเลขก็เป็นตัวสอดไส้ของเราอีกตัวหนึ่งเป็นคือกึ่งหนึ่งว่ารูปเป็นกุศโลบาย
ครับ
แต่เนื้อแท้แล้วมันมันอยู่ในเป็นตัวหนอนที่ไปเจาะกับสถิติ
ครับ
มันจะบวกกันหลายอย่างแล้วบวกเซนส์นะก็อยู่ประมาณนี้เนาะเนาะ
ครับ
จะมีอะไรถามหรือเปล่าอยู่ตรงนี้
อืม
เรื่องอะไรดีเนาะ
ฝันไหมลุง
เพราะฝันอยู่
ฝันดีไหมคะ
ฝันวันนี้ก็ฝันเกี่ยวกับอะไรเนาะเดี๋ยวฝันเมื่อคืนฝันว่าขึ้นรถขึ้นสะพานเนี่ยจำไม่ได้
ครับ
รถไปทางเดียวแล้วก็มีฝันอะไรอยู่นะวันนี้ฝันว่ามีคนผู้หญิงให้โทรศัพท์มาผมมีแล้ว ไอโฟน นะ
อืม
มี ไอโฟน แล้วเขาให้มาอีกอันนึง
ครับ
รุ่นใหม่แต่มันเป็นเล็กๆคนเอามาเข้าคู่กันนะให้ผมกดอะไรไม่รู้ผมจำไม่ได้ก็ถ้ามันแบบนี้ก็ต้องเป็นคู่แล้วโทรศัพท์เป็นเบิ้ลแล้ว
อืม เป็นเบิ้ล ลุงป๋องครับ
เป็นเบิ้ลอืม
ถ้าบอกตามโทรศัพท์ก็สี่สี่เนาะ
มาคู่แล้ว ครับ
ซีซี
รูดเบิ้ลได้อะแล้วก็ฝันอีกอย่างหนึ่งฝันอีกอย่างรู้สึกว่าจะเป็นจำได้ว่าตัวเลขเขาวิ่งอะไรให้ผมไล่ผมก็จำไม่ได้
สี่สี่แปดแปด
จำได้แต่ว่าเริ่มเจ็ดหนึ่งสอง
ครับ
ไล่ๆไปเขียนตัวเลขอะไรเสร็จเว้นแล้วก็เป็น เจ็ดหนึ่งสามหรือเรียงขึ้นไปเรื่อยๆอ่ะ
อืม
จำได้ว่ามันไปถึงหนึ่งห้าหรือหนึ่งหกนะ
ครับ
เจ็ดหนึ่งห้าเจ็ดหนึ่งหกอันนี้คือฝันนะอย่าไปเชื่อนะ แต่พูดให้ฟังเฉยๆ
อืม ครับ
ของผมส่วนมากจะหนักทางแปรปกกับไล่บันไดครับ ตัวเลขก็จะจะออกมาก็จากไล่สถิติเอานะครับ ประมาณนี้
แปลปกนี่ทั้งปีเลยมั้ย
แนวทางก็นะ อันนี้อันนี้มันก็รู้สึกว่าอาจารย์แม่นี่กี่งวดละสิบสองงวดแล้วเนาะ
ลุงปอง
จ้ะ
สิบสองงวดเลยใช่ไหมเนี่ย
เข้ามาตลอดอาจารย์
เข้ามาตลอด
ให้
เข้าเข้า
แม่นี่เข้า
เลยครับ
มาตลอด
ตลอดเนาะ
มาตลอด
เลย
ไม่เคยพลาดเลยนะ
ก็นี่แหละตามหลักฐานที่เรางวดที่แล้วอ่ะ
อืม
ตามหลักฐานดูครับ
ครับ
เข้าไม่เข้าก็ดูเอาอ่ะผมก็
เอฟ ซี
เข้าเนาะงวดที่แล้ว
ไม่รู้อ่ะ
ครับงวดที่แล้วนะครับนี่
ก็เข้า
ตัวนี้ก็เข้าเนาะ
ครับ
ครับ
ค่ะสี่หนึ่ง
เข้าบนล่างเข้าบะ
ตัวนี้ก็เข้าเนาะ
บนล่างด้วยเลย
บนล่างเลย
ครับ
จ้ะ
รางวัลที่หนึ่งน่าจะอยู่ครบหรือเปล่าห้าเจ็ดเจ็ด
อืม
อืม
เก้าเก้าศูนย์หนึ่งโอ้ทั้งบนทั้งล่าง
ทั้งบนทั้ง
ทั้งบน
บน
ล่างเลยครับ
ทั้งล่าง
ล่าง
อืม
อาจารย์แม่ทั้งบนทั้งล่างทั้งรางวัลที่หนึ่ง
งวด งวดที่แล้วเต็มเต็ม
ค่ะ
ให้สี่หนึ่งไม่แปลเอาหนึ่งสี่ก็ไม่รู้จะว่ายังไงแล้วเนาะ
นะครับ
เนาะ
ใช่
เนาะ
ใช่
คนเราซื้อก็ต้องกลับแหละลุง
อืม
เขาเต็มเต็มนะครับ
เนาะก็เอาตามนี้แล้วเนาะ
จ้ะ
ครับ
แต่ก็เอาไปเพราะว่ายังเหลือตัวบนผมยังไม่รู้ว่าอะไร แต่ค่อนค่อนข้างน่าจะเป็นเบิ้ลนะ
อืม
แต่ไม่รู้ตัวไหนนะน่าจะเป็นเบิ้ลตัวบนเลขบน
ครับ
ให้ปริศนาขนาดนี้ผมยังไม่รู้ คือถ้าผมรู้ผมจะเขียนเลยนิสัยผมจะเป็นอย่างนั้นใครก็น่าจะรู้แล้วว่าถ้าผมไม่รู้ผมก็จะไม่เขียน
ครับ ครับ
นะ
วันนี้
บางครั้งก็อยู่ในอาจารย์แม่แหละเนาะ
ลูกป๋องแปรปก ครับ
ค่ะ
เราโมแต่ภาวะพะวงไปทางอื่น หัวอยู่ในอาจารย์แม่นี่แหละนะประมาณนี้แล้วเนาะ
จ้ะ
ครับ
อ่า